สวัสดีครับ Talui Tamtawan Ranger Style เย็นนี้มาดินเนอร์ที่สงขลาครับ ที่หัวแหลมก็คือแหลมสนอ่อนนั่นเองครับ ที่นี่ ร้าน น้าขำครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปในร้านเลยครับ ร้านน้าขำบริการอาหารและเครื่องดื่ม ครับผมมาถึงร้านน้าขำนะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับ ไม่เคยมากินร้านนี้เลยครับ ครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ
เจอแต่เพื่อน
เชิญครับ
ดีใจมากครับที่ได้เจอคุณพงษ์บวรนะครับ
เก่า ค่ะ
นี่
หาตัวยาก
เพื่อนเก่า
เพื่อนๆดีใจมากๆเลยครับ
มากครับ หาตัวยากมากครับ
มาตารักเก่าที่บ้านเกิด
เอาเชิญเชิญ
ไม่ได้เจอมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ทางนี้ทางนี้โทษครับทางนี้ครับทางนี้จุ่มนั่งทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ครับผมมีอะไรถามมาเลยครับ มีอะไรสงสัยไหมอะครับ
กำลังเมาเบียร์ครับ
กำลังเมาเบียร์
อ๋อครับ
มีอะไรอยากพูดถึงเพื่อนๆ
ก็ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจที่เจอ
ที่เจอทศ
ทศนะครับ คนอื่นเจอกันหมดแล้วเนี่ยก็ขาดแต่ทศเนี่ยนะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากกว่าปกติ ก็ดูแดงเห็นไหมน่ะ กินปลาหมดเป็นตัวๆแล้ว
เสร็จตา
จะรับประทานชิมอาหารก่อนไหมครับ หรือว่าคุยต่อสัมภาษณ์
จะรับประทานกินอาหารก่อนไหมคะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อครับ
แนะนำเพื่อนไหมแนะนำเพื่อนไหม
กินก่อนเร็ว
กินก่อน
วันนี้
เหมือนทศเอ้ยเหมือนยุทธศิลป์พูดเลย
ผม ทดมาดินเนอร์ร้านน้าขำสงขลาเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆขู่ไว้ครับ ถ้าไม่มาจะ unfriend เลิกคบหมดแล้วครับ
<laughs>
<laughs> จำเป็นต้องมาครับ
ถูกต้องแล้ว
คนนี้คือใครครับ
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
ดวงกมล ดวงกมล
10 ปีเจอกันทีครับ ไม่เคยเจอเลยครับกับทศครับ รอบนี้กรณีพิเศษมันมาเพราะไอ้แดงมา ถ้าคนเราพวกเราเชิญมันไม่มาครับ
จะด่ามัน
จะด่ามันครับ ไอ้แดงบอกครับ
เอาด่าเลยครับ เชิญด่าตามสบายเลย
<laughs>
ไอ้ทอดมึงจะไม่คบเพื่อนเลยเหรอ
ครับ
ฮะ
ไอเต้ยมายัง
นิสัย
ไอเต้ยมายัง
มันอยู่เมืองนอก
มันบอกว่ามันจะมาแล้วเราอยู่ไหนมันจะตามหาให้เจอ แล้วมันจะมาตามหาแดง
โอเค โอเค
แล้วมันหายไปเลย แล้ว unfriend หมดเลย
มาพูดงั้นเหรอ โอเค
<laughs> ไอตาก็ unfriend ด้วย
โอเค
ไอแดงก็ unfriend ด้วย
เฮ้ยไอ้นุกอันเฟนอ่ะ
พิจารณาได้นะ
เอาไปเร็วไปเร็วไปนั่งกินก่อนเร็ว
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีหลังเวลาเพื่อนนะหัดมาบ้าง ไลน์เข้าด้วย
ไลน์เล่นไม่เป็นครับ Talui Tamtawan เชยครับ คุณทศเชยครับเล่นไลน์ไม่เป็นครับ
เอามาเร็วมานั่งเร็วเร็วเร็ว
หัดเลยวันนี้ทั้งนั้น
เอาวันนี้เลย
ไปนอนกับแดงไปวันนี้ไป
เพื่อจะเล่นไลน์นี่แหละ
เล่นไลน์ <laughs> เพื่อนก็จะสอนให้เล่นไลน์
แม่ตกลงทึ่งแล้วเหรอ
อ๋อถึงแล้ววัน
ทศตอนนี้มีชีวิตอยู่ที่ไหนอะมัวอยู่มอ
อ๋อ
เต็งเอาไหม
ชีวิตของทศอยู่ทั่วโลกเลยครับ
อืม
โลกไหนอะฮะ
โลก
โลกที่สาม
อยู่อะไรปวดหัว
ไม่มีบ้าน
อืม
ไม่มีลูก
อืม
มีแต่รถ
อืม
กับการเดินทางท่องเที่ยว
อืม อ๋อเต็งอยู่ชีวิตอยู่ในรถ
ชีวิตคือการเดินทาง
ใช่ Life is Journal
ดีนะที่ยัง
ดูดิ
พูดภาษาอังกฤษได้อยู่
เดี๋ยวนี้เอาไปให้ต้องดีกว่าไหม
เออ
นี่
แล้ว
ใช่ทุกอย่าง
ทศพบกับดรต้องนะ
หรือว่าเต็งกินรอบดึกไหม
ด็อกเตอร์ต้องอยู่ไหนครับ
ยังค่ะเพราะเขาต้องมาหลังเธออยู่แล้วเขาต้องสอนนะคะมีภารกิจอันหนักอึ้งคือสอนค่ะ
เต็ง กินรอบดึกไหม
อ๋อ
แต่คุณทศเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นคุณทศต้องมาก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ตกลงได้บัตรประชาชนได้ใบขับขี่มาแล้วยังคะคุณทศ
โอ้ใช้เวลากลับไปกลับมาครึ่งชั่วโมงครับ
นะคะมันเป็นแกง
ติดตายนะรถนะช่วงนี้นะ
โอ้โหไม่เคยขับรถมาสงขลาเลยครับ
โอเค Talui Tamtawan ก็
แล้วทอดอยู่ไหนอ่ะ
ยัง
อยู่หาดใหญ่ครับ
ทำไมน่าเชื่อ
อยู่ในดวงใจของทุกคนนะคะแต่ว่าทศต้องทำยังไงก็ได้ให้ทศเข้าไปอยู่ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะและ Talui Tamtawan ก็จะอยู่กับทศตลอดไปอ้าวกินข้าวเย้
ต้องถึงกี่โมง
ขอบคุณครับ
ทศอยู่หาดใหญ่อะตอนนี้
ครับ
อ๋อไม่ได้อยู่สงขลา
ครับตั้งแต่ไปหาแดงอ่ะไม่เคยมาสงขลาเลย
เออน่าจะวันอาทิตย์
อ๋อ
เออซึ่งแกงส้ม
ไม่แล้วสงขลา
เออสงขลามันเป็นอะไรอะ
บ้านที่สงขลา
ซึ่งมันมีแกงส้มปูไข่
ทำไมมันถึง
บ้านที่สงขลาไม่มีแล้วครับ
อยู่นิดนึงเดี๋ยวเราไปตู้เดี๋ยวไว้เต็งกินรอบดึกนะ
ทำไมอ่ะใครอยู่
นะ
สี่แผ่นดินแล้วครับ
เต็งกินข้าวยังไง ฮะ
ปันคือลาว
ฮะ
เลี้ยงกันนานกินข้าวก่อนเลยทอด
อ้าวเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่ากินซะ
เออเดี๋ยวนาม่ากินก่อนมา
กินก่อนเป็นโรตีเหรอไม่เดี๋ยวค่อยไปกิน
ตอนนี้ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
โอ้ไปรับใช่ไหมออนแอร์
ไหลครับไหลครับ
อะไรค่ะ เจ็บหัวแล้วนู่นแล้ว
อ๋อเต็งนั่งรถมาเองเหรอ เพื่อไปรับไหม
พันจุ่มปวดหัวเลยเจ็บหัวแม่แล้ว
เดี๋ยว
ได้ต่อซอสถึง
รอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็งมีไอ้นั่นอยู่แล้วเดี๋ยว
รอท่านจุ้มก่อนครับ
เต็งมีไอ้นั่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเต็งเบิกค่าเดินทางได้อยู่แล้วไม่ซื้อเออเต็งมาเองเดี๋ยวเรารอโรงแรมเดียวกัน
ขออนุญาตนะครับ วันนี้มาดินเนอร์กับ
เออ
เพื่อนเก่าเล่าใหม่ครับถ้าไม่มาโดนตัดออกจากกองมรดกครับ
ดีมาก
มรดกความเป็นเพื่อนครับ
เออเออ
เห็นบอกว่าเพื่อนมีค่าเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนมีค่าเพื่อนอยู่นี่
เออ ไม่เราไม่มีอะไรแรงมากินข้าวตีตรงค้าแล้วกันแค่นั้นเลยเอา
หยุด
นะ
น้ำไม่มีแล้ว
เอ้าโทษทีโทษทีไม่ได้
คนอื่นพูดยัง
ไม่เผ็ด
ดูแล
พูดหมดแล้ว
ไม่เผ็ด
พูดมาแล้วมีแต่เราอ่ะ
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
มากินนะ
กินก่อนนะ
จุ่มยินดีต้อนรับ
เออไม่
พูดรอบสองได้ไหมอ่ะ
จุ๊บให้อภัย
จุ่มให้อภัยจุ่ม
เอ้ยทศ
แต่แดงยังไม่ให้
ให้อภัย
ไอ้ต้องมันบอกว่ากินไอ้นู่นดีกว่าโรตี
อ่า
ซึ่งเราโรตีกินหุ่นได้โรตี
อร่อย
หน้า
นะ
หน้า
ตาม Talui Tamtawan อยู่
หน้ามัสยิดที่วิกบนนึง
เออ เออ
วิสหะใช่ไหม
วิกสหะเจ้าอร่อยครับ
ซึ่งมัน
เจ้าประจำของผมเลยครับ
มีคนไปรับมันว่ามันมารถลีมูซีน
มาแค่ไหม
ซึ่งเราว่าเออ
กับข้าวมาดูกับข้าวร้านนายขำนะครับ
หมดแล้วครับ
ไม่ขำแล้วค่ะ
นี่คือ
แล้วมันมากี่อันนี้ไม่ใช่ร้านไหนค่ะ
มันมาคนเดียวเหรอ
ตอนนี้ไม่ใช่ร้านนายขำร้านใน
ไอ้นี่มน
สั่ง
มา
ทาทิพย์
มาจากที่อื่น
จากหน้าขำ
มนทาทิพย์
แกงส้มปูไข่เอามาจากร้านอื่น
มนทาทิพย์คือร้านจุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้านมน
เดี๋ยวแดงต้องเอาของในรถให้พวกนี้ด้วย
ไม่ใช่ เขาบอก
พวกนี้ยังเราจะเจอกัน
ผมมาช้าครับกับข้าวเกือบหมดแล้วครับ
คนเดียวยังไม่เจอ
เต็งกินอะไรอ่ะ
จะเอาอะไรเพิ่มไหม
กินปลา
นี่ไงปลาปลาปลา
นั่นแหละ
ได้ทั้งนั้นเลย
เอาเลย
จะเอาอะไรเพิ่ม
เอาเลย
จุ่ม พาไปหาเจ้าของร้านนี้
จุ้ม
ทำไมอ่ะ
คุยหน่อย
ไปจ้ะไม่รู้จัก
เอานึกว่ารู้จักนึกว่าเป็นร้านประจำ
ไม่ ไม่ร้านนี้เพิ่งมาวันนี้แหละ
ไอ้ยะ ปรากฏว่าสมาชิกที่ชวนคุณทศมากินข้าวครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาวันนี้ไม่ยอมพาไปรู้จักเจ้าของร้านครับ
โทษนี่ ปลาปลาปลา ไม่ยอมพาที่ไหนก็ไป
ก็ ใครอยากจะมากินสงขลามีหลายร้านครับที่แหลมสมิลาครับ ผมผ่านมาร้านแรกคนแน่นครับร้านที่สองไม่มีคนเลยครับ ร้านที่สามร้านที่สี่ร้านที่ห้าตอนนี้ประมาณร้านที่ห้าครับก่อนจะถึงหัวแหลมที่
อ๋อต่อเช้าไม่
พญานาคครับ พญานาคพ่นน้ำ เอาเป็นว่าผมขอหยุดไลฟ์
แล้วมาโฆษณาถึงตายพวกเรา
การมากินข้าว ที่สงขลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ
ใจเบียร์นี่ ไม่ใช่เขาเลี้ยงดีแล้ว คือปนังโฆษณาเขาเหล่า
ก็ใช่ไง ก็เรามีเบี้ยจ่ายไงก็เรารู้แล้วว่าจุ้มมีเบี้ยจ่าย
เข้าใจแหละซึ่งแบบโฆษณาให้ร้านก็เรา
ทดเร็วกินข้าว
โอเคครับขอผมอนุญาตกินข้าวขออนุญาตผมกินข้าวก่อนครับ กินยาจนเบลอครับสวัสดีครับ
กินยา